ม่าอยู่ที่นี่ฮาเลลูยา เราว่าร้องขอจีนแดงอีก เขมรเอาไหมเขมร ร้องขอพระเจ้าให้ที่นี่เป็น International Church เอเมนไหมครับ อาทิตย์หน้าถ้าพี่น้องฝรั่งเหล่านี้ยังมาเราจะต้องจัดระเบียบ เราต้องเตรียมผู้แปลเราต้องเตรียมหูฟัง เราต้องเตรียม ให้เขาได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างเต็มที่คริสตจักรแบบนี้จะมีแรงดึงดูด ฝ่ายวิญญาณ พี่น้องหลายคนมาโบสถ์เนี่ย จริงๆโบสถ์เนี่ยสู้ใครไม่ได้เลย โบสถ์เราไม่มีอะไรเลยนอกจากพระเจ้า ไม่มีอะไรเลยนอกจากพระเจ้าจริงๆ แล้วมาทำไมล่ะ ฮาเลลูยา พี่น้องปรบมือพระเจ้า ถ้ามาหาพระเจ้าก็มากัน แต่ถ้าจะมาหาอะไรเนี่ยไม่มี เอเมน โอ้ สรรเสริญพระเจ้า เป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด คนจำนวนมาก จะวิ่งเข้ามา ไม่ใช่แค่ย่องเข้ามา แต่เขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้า เขาจะได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า คนที่มานั่งนมัสการพระเจ้าได้ยินเสียงพระเจ้าคำตอบของพระเจ้ารอมา10 ปีเพิ่งจะได้ยินวันนี้ หลายคนเข้ามาในโบสถ์ผมถามว่ามาแล้วเป็นไงเป็น10 ปีของชีวิตที่ได้เห็นพระเจ้าฮาเลลูยา แล้วพี่น้องแรงดึงดูดเหล่านี้ไม่ได้มาโดยมนุษย์ แต่พระเจ้าทรงอยู่และพระองค์กระทำสิ่ง ผมไม่เคยกลัวว่าเก้าอี้นี้จะไม่เต็ม ผมกลัวว่าห้องนี้จะไม่พอเร็วเกินไป แล้วผมก็กำลังคิดว่าท่านอบจ.เจ้าขา ท่านมีสถานที่มันยักษ์กว่านี้ไหม เพราะพวกเราต้องการจุคน500 คนในปีหน้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ และพระองค์จะกระทำการนั้นเหนือชีวิตของเราทั้งหลาย ไม่ใช่เพราะยศนันแต่เพราะเราร่วมมือกันในพระเจ้า เพราะเราเชื่อว่าคริสตจักรที่พระเจ้าสถาปนาจะมีคนมากมายเข้ามาในคริสตจักร พี่น้องประเทศไทยพอแล้วสำหรับ183 ปีแห่งความล้มเหลว183 ปีแห่งความล้มเหลว พี่น้องเกาหลีใต้ไปถึงไหนแล้วพี่น้อง ประเทศจีนเป็นประเทศที่ไม่ให้ประกาศพระกิตติคุณมีคน100 ล้านเชื่อพระเจ้าวันนี้ พี่น้องประเทศไทยรัฐธรรมนูญไหว เกือบแล้ว ไหว้อาเฮียยังได้เลยครับ แต่ประเทศไทยมีคน 0.0006 แล้ว โอ้ภูมิใจมากเลยขึ้นมากิ๊ก ยังไม่ได้ 1% เลยครับ การถวาย10ลดของประเทศคือ 10% ประเทศไทยมีคน70ล้านคน ต้องมีคน 700,000 คนใช่ไหมครับ วันฮะ7ล้านเหรอ10% คือ7ล้าน เราถวายแล้วครับ ครึ่งเปอร์เซ็นต์183 ปีถวายไปตั้งครึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงเวลาแล้วใช่ไหม ที่พระเจ้าจะใช้เราร่วมกัน ผมแน่ใจว่าคริสตจักรแบบนี้จะไม่เกิดแค่ที่เดียวในภูเก็ต และผมเชื่อว่าในที่สุดพระเจ้าจะใช้ผู้คนและคริสตจักรของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตไปถึงความไพบูลย์นั้นให้ได้ จะมีคริสตจักรแบบเราเกิดขึ้นเต็มไปหมดในประเทศไทยเอเมน และท่านจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คริสตจักรแบบนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของท่าน ถ้าท่านเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่งคริสตจักรที่มีอิทธิพลดึงดูดคนจำนวนมาก และก็มีในข้อหนึ่งขอไข่บอกว่าและจะถูกยกขึ้นให้เหนือบรรดาเนินเขาชนชาติทั้งหลายจะหลั่งไหลเข้ามาหาหลั่งไหลเข้ามาหาและประชาชาติเป็นอันมากจะมากล่าวว่ามาเถิดให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระเจ้าไปยังนิเวศแห่งพระเจ้าของยาโคบฮาเลลูยา ทำไมนิเวศของยาโคบล่ะจ๊ะ ทำไมไม่นิเวศ ของยศนันท์ ที่นี่เป็นนิเวศของยาโคบ เพราะยาโคบ เป็นผู้ที่ปล้ำสู้ และทูลขอพระพรจากพระเจ้า เขาจ่ายราคา เขากล้าหาญ ใครเล่าจะกล้าสู้กับพระเจ้า แต่ยาโคบบอกพระองค์อย่าไปจากฉัน ถ้าพระองค์จะไปพระองค์ต้องแลกด้วยพระพร เอเมน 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 เอเมนเป็นคริสตจักรที่พระเจ้าจะอำนวยพระพรเมื่อท่านปล้ำสู้กับพระเจ้า เมื่อท่านอธิษฐานปล้ำสู้ขอสิ่งที่ท่านขาดอยู่ เมื่อท่านอธิษฐานทูลขอพระเจ้าที่สิ้นสุดใจปล้ำสู้ต่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรท่านแบบยาโคบ จะไม่มีใครที่นี่ขัดสนเลยแม้แต่คนเดียว พระเจ้าปรารถนาให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ไม่ใช่ตะติงโต พระเจ้าอวยพรคนของพระเจ้าพระเจ้าอวยพรโซโลมอนดาวิดพระเจ้าอวยพรอับราฮัมโยเซฟพระเจ้าอวยพรยศนันและอวยพรกขคงท่านทั้งหลายได้ทุกคน พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความอลังการงานสร้าง พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งมหิทธิฤทธิ์พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งเจ้าของสารพัดทุกสิ่งภูเขาล้านลูกเป็นของพระเจ้า พระเจ้าไม่หวงสิ่งใดกับท่านอาเมน แต่ท่านต้องอยู่ให้ถูกที่ก่อนเอเมน ท่านต้องปฏิบัติตัวให้ถูกทางก่อนจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงที่ขอจะให้ ไอ้ที่ไม่ได้ที่ผ่านมาเพราะว่าคุณไม่ได้แสวงหาพระเจ้าก่อน เช้าขึ้นมาคุณก็แสวงหา ถ้าเราตื่นขึ้น และชีวิตของเราแสวงหาพระเจ้า จะไม่มีอะไรที่พระเจ้าหวงแหนจากชีวิตเรา เอเมน เราจะมีเพียงพอเสมอพี่น้องหนุนใจคนข้างๆเลยพระเจ้าจะตอบท่าน ทุกเรื่องคริสตจักรมีอิทธิพลดึงดูดมาก ในแผ่นดินของพระเจ้าประการที่3คริสตจักรที่นำทิศนำทางสมาชิก พี่น้องถ้าท่านเข้ามาในโบสถ์ แล้วเราถามว่าท่านจะมากี่ครั้งเดี๋ยวมาบ้างไม่มาบ้างช่างหัวมันเถอะเดี๋ยวว่างก็มาเดี๋ยวไม่ว่างก็ไม่มา แล้วท่านก็ไม่เป็นสมาชิกเราก็ไปแตะท่านไม่ได้ เพราะว่าท่านชอบอิสระเสรี ถามว่าทำไมถึงไม่เป็นสมาชิกบอกไม่ชอบให้ใครมาบังคับชีวิตของฉัน แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่คริสตจักรแท้ของพระเจ้า เราทุกคนควรเป็น เราทุกคนควรผูกพันตัว และเป็นคริสตจักร ที่พระเจ้าสามารถที่จะแตะต้องชีวิตและนำทางชีวิต พระเจ้าไม่ได้อลังพระเจ้าไม่ได้อวตารลงมาต่อหน้าเราแล้วมาเป็นที่ปรึกษาข้างเตียงนอนเรา แต่พระเจ้าได้เจิมผู้รับใช้พระเจ้า5 คนใน1โครินธ์บทที่12บอกว่ามีผู้รับใช้ที่พระเจ้าเจิมไว้ในคริสตจักรเพื่อเอาไว้สำหรับอภิบาลฝูงแกะของพระเจ้า หนึ่งในนั้นคือศิษยาภิบาล และพี่น้องที่รักครับศิษยาภิบาลมีหน้าที่ให้คำปรึกษาต่อลูกแกะของเขา และเขาจะต้องได้รับคำปรึกษาที่ถูกต้องตามหลักการพระเจ้าด้วย ฉะนั้นคริสตจักร ที่นำทิศนำทางจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะสามารถทำให้สมาชิกในคริสตจักรของเขาดำเนินชีวิตในพระเจ้าอย่างถูกต้อง เอเมน ถ้าสมาชิกไม่ผูกพันตัวศิษยาภิบาลก็ไม่สามารถไปแตะท่านได้ พี่น้องเราก็เป็นเจ้าไม่มีศาล ฉะนั้นเราควรจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่พระเจ้าทรงเรียกเรา เอเมน และถ้าเราจะเดินทางไปรับใช้พระเจ้าหรือว่าทำอะไรก็ตามขอให้พระเจ้านำเราไปและเราก็จะทำแต่อย่างน้อยเราต้องมีที่ที่หนึ่งที่พระเจ้าทรงตรัสให้เราร่วมเป็นร่วมตายอยู่ในกองทัพของพระเจ้า อยู่ในที่ซึ่งพระเจ้าสามารถนำทิศนำทาง 3.1 นำสมาชิกให้พบพระเจ้าสิ่งแรกคริสตจักรมีหน้าที่ทำให้สมาชิกของเขาพบพระเจ้า สมาชิกมาโบสถ์กลับไปไม่ได้อะไรไม่ใช่คริสตจักรแท้ของพระเจ้า สมาชิกท้อใจตอนเช้ามาโบสถ์ตอนบ่ายกลับไปฮาเลลูยา สมาชิกเข้ามาในโบสถ์หน้างอเพราะว่าตัวเองเผชิญปัญหามาตลอด6วันเกือบตาย เมื่อมาคริสตจักรมาพบพระเจ้าฟังเทศนารับพระวิญญาณของพระเจ้ากลับไปเต็มไปด้วยกำลังที่จะสู้ต่อได้คริสตจักรที่นำทิศนำทางสมาชิกไม่ทำบาป เพราะคริสตจักรต้องเป็นคริสตจักรที่นำทิศนำทางชีวิตของเขา ในทุกๆเรื่อง มัทธิวบทที่28ข้อ19สอนให้เป็นสาวก พี่น้องที่รักครับ ถ้าคริสตจักรไม่นำทิศนำทางสมาชิกก็จะสเปะสปะ ถ้าผู้นำในคริสตจักรไม่สอนพระวจนะพระเจ้า นี่คือโครงสร้างในคริสตจักรที่เกิดขึ้นเรามีโครงสร้างวันอังคารที่สอนพระคัมภีร์ เราสอนพระคัมภีร์เพื่อให้ท่านเดินถูกทางในวันพฤหัสวันพุธเรามี home church ตามที่ต่างๆเพื่อให้พี่น้องนั้นที่อ่อนแอได้เข้าไปร่วมกันปฏิสัมพันธ์และอธิษฐานต่อกัน เป็นดั่งกิจการในสมัยแรก แล้วเราเช้าวันอาทิตย์เรามีสอนพระคัมภีร์บ่ายวันอาทิตย์เรามีจากใจศิษยาภิบาลเรามีการให้พระคำของพระเจ้าแล้วชี้แนวทาง และเรามีผู้นำแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มที่ศิษยาภิบาลได้เจิมไว้เพื่อเขาจะไปอภิบาลลูกแกะใหม่ๆที่เข้ามาในโบสถ์ พี่น้องนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยไม่มีคนมากมายเป็นเชื่อพระเจ้า ไม่ใช่ไม่มีคนมากมายเชื่อพระเจ้าคนมากมาย